วันนี้นะครับพี่บ่าวพีนัดเด็กเจ้านะครับมา เอามาแล้วไอ้ย่าแลกกันในเฟซตั้งนานวันนี้เจอตัวจริงเลย
ข้ามนะ
ช่วยจังเลยช่วยทั้งสองคนเลยอืม <laughs> อย่าพักกันตาหน่อยเดียวมาข้าวมาก้นขอดีเลยนี่ เคยค่อยขุดไหม
ไม่เคย
ไม่เคยอ่าเดี๋ยวซ่อนเดี๋ยวซ่อน นี่เหลือกลูกไอ้ลูกปันเนี้ย ค่อยได้เลยลูกดำๆก็ค่อยได้
อืมเอาลูกพันนี้นะ
อืมไม่หรอก ลูกปันนี้ลูกปันนี้ลูกดำก็ได้
อ่ะ ให้หลงก้อยคุด
ลองค่อยขุด
อ๋อหลงก้อยคุดก่อน
ลองทำว่าอะไรที่สักต้นหนึ่งว่าได้ไม่ได้
อ๋อน้องตื้อเป็นตัวอย่างน้องเลยถ้าให้ลูกคนนี้ถึงบอกแม่นะแต่เอ็นหนึ่งถึงบอกแม่นะนั่นน้องลูกคนพื้นอ๋อลูกนี้ลูกนี้
อ่า เนี่ยอ่าลูกนู้นลูกนู้นลูกนู้น
ถึงมันพื้นหันหัน
หั่นเลย
หันหัน หันหันเห็นว่าแล้วหันแบบนี้นะหันแบบนี้ไหมบอกแบบนี้หันไหม
อย่าไม่ใช้ต้องหั่นไม้เลยไม่ใช่หั่นตัวนะไม่ต้อง ได้ขุดได้ผ่า
เฮ้
Wow.
หันไหม อือ
อ่านี่แหละพานลูกแบบนี้แหละ เนี่ยเก็บเลยเก็บเลยกันนะ
เก็บสั่งทวนเนี่ยนะ
นู่นตรงนู่น สั่งต้น ต้นนี้ก็เลยตอนเถาเต็ดนี่แหละนี่นี่ลูกนู้นก็ซุก ลูกนู้นก็ซุกลูกนี้ก็ซุกลูกนั่นก็ซุก ซุกเกือบสั่งต้นเลย
มาช่วยกันก่อนตา อีกกลับไปนั่น เดี๋ยวไปกัน
เอ้า ไปแล้วไม่ค่อยตั้งคุ้มไหม อืม นี่อ่ะ ก็ได้แถวนี้ ไอ้ยะ มาสองคนได้สี่ลูก อ่า หาไม่แล้วจ้า